สัตว์ สิบ ชนิดที่มีการผสมพันธุ์แบบโหดร้ายแปลกพิสดาร การมีผู้สืบทอดตระกูลถือว่าเป็นเรื่องที่ปกติมากที่เราจะต้องหาเชื้อสายทายาทกันต่อไป วิธีการนั้นเราก็รู้กันอยู่แล้วเนอะ คงไม่ต้องพูดอะไรมาก เหล่าสัตว์เองก็ต้องมีผู้ดำรงเผ่าพันธุ์มันเหมือนกัน บางชนิดเราก็รู้อยู่แล้วว่ามันมีวิธียังไง แต่ก็ยังมีสัตว์อีกสิบประเภท ที่มีพฤติกรรมทางเพศ ที่อาจจะดูแปลกไปซะหน่อยสำหรับมนุษย์อย่างเรา แต่สำหรับพวกมันแล้วก็คงธรรมดาเบเบมาก วันนี้ทางทีมงาน The Story จะพามาดูเรื่องแปลกๆของสัตว์สิบชนิด ที่มีการผสมพันธุ์แบบโหดร้ายแปลกพิสดาร เราลองมาดูว่าแต่ละชนิดจะมีวิธีการยังไง สิบ จิ้งเหลนหางแส้ มันเป็นสัตว์เลื้อยคลานที่มีสองเพศในตัวเดียว เพราะมันไม่จำเป็นต้องใช้การผสมพันธุ์กับตัวผู้แต่อย่างใด และทุกตัวที่ออกมาจะมีคุณสมบัติเหมือนแม่มันทุกอย่าง ดูแล้วคล้ายๆกับการโคลนนิ่งเลย เก้า หนอนตัวแบน เป็นสัตว์ที่มีสองเพศในตัวเดียวอีกเช่นกัน แต่ครั้งนี้หนอนตัวแบนจะต้องทำการต่อสู้ โดยใช้อวัยวะสืบพันธุ์ของตัวเองมาฟาดฟันกันเพื่อหาผู้ชนะ ใครชนะตัวนั้นก็จะได้เป็นตัวผู้ ตัวที่แพ้ก็จะต้องยอมเป็นตัวเมียไปเพราะอ่อนแอ แปด อูฐ เมื่อถึงฤดูการสืบพันธุ์ของมันเมื่อไร อูฐตัวผู้จะเอาถุงสีชมพูที่อยู่ในปากมันออกมา คาดว่าน่าจะเป็นลิ้นของมันนั่นเอง แถมยังทำเหมือนน้ำลายฟูมปากให้ดูบ้าระห่ำไปอีก เพื่อที่ว่าอูฐตัวเมียมาเห็นจะได้รู้สึกพอใจในความบ้าบิ่นครั้งนี้ เจ็ด เม่น ก่อนหน้าที่มันจะมาผสมพันธุ์กัน ตัวผู้จะต้องฉี่รดตัวเมียก่อน เพื่อจะได้บ่งบอกถึงเวลาแล้วนะ ที่เราจะผลิตลูกของเรา หลายคนก็คงคิดว่าเม่นตัวเมีย ถ้ามันคลอดลูกออกมาคงจะเจ็บเพราะโดนขนทิ่มแน่นอน ที่จริงไม่ได้เป็นอย่างนั้น เพราะช่วงเวลาที่มันคลอดออกมา ขนของมันยังอ่อนๆอยู่ แต่พอผ่านไปสักหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นแหละ มันก็จะแข็งขึ้นมาเอง หก สัตว์ทะเลน้ำลึก ปลา Anglerfish ปลาชนิดนี้เป็นปลาที่ผัวเดียวเมียเดียว ไม่นอกใจด้วยจริงๆ เพราะตัวผู้มีขนาดเล็กกว่า เมื่อมันได้เกาะตัวเมียเมื่อไร มันก็จะอยู่แบบนั้นไปจนตาย และเหตุผลที่มันต้องมาเกาะ เพราะตัวผู้ต้องมาปล่อยสเปิร์มเข้าไปในตัวเมีย ห้า ผึ้ง เรียกว่าไม่เป็นธรรมอย่างแรง ขนาดที่ผึ้งนั้นเป็นสัตว์ที่แข็งแกร่งมาก สามารถบินไกลได้ตั้งหลายหมื่นกิโลเมตร แต่ตัวผู้ดันกลับมาตายเพราะปั๊มปั๊มกับพญาผึ้งซะได้ ผึ้งงานที่ได้รับเลือกให้ผสมพันธุ์กับนางพญา เมื่อมันมีอะไรกันเสร็จ อวัยวะสืบพันธุ์มันจะติดไปกับนางพญา และทำให้มันตายทันที น่าสงสาร สี่ ฮิปโปโปเตมัส อยากจะดึงดูดตัวเมียให้มาผสมพันธุ์ มันจะไปอึแล้วก็ฉี่ให้ตัวเมียเห็นถึงความเซ็กซี่ในท่าทางของมัน ถ้าตัวเมียสนใจมันก็จะไปปั๊มปั๊มกันทันที สาม ตั๊กแตนตำข้าว ความเป็นธรรมอยู่ที่ไหน เมื่อถึงเวลาผสมพันธุ์ ทุกอย่างมันจะจบลงด้วยคราบน้ำตาเสมอ เพราะในขณะที่ทั้งสองกำลังปั๊มลูกกันอยู่นั้น ตัวเมียก็จะใช้อารมณ์จิกแทะตัวผู้ไปด้วย เสร็จกิจเมื่อไร ตัวผู้ก็เดสโมเร่เมื่อนั้น โหดร้ายจริงๆ สอง ลิง ถือเป็นสัตว์ที่มีวิธีคล้ายมนุษย์ที่สุด ไม่ใช่แค่ท่าทางนะ เหมือนแม้กระทั่งช่วงเริ่มต้นเลยแหละ คิดเอาเองละกันนะว่าต้องทำอะไรบ้าง แต่เอาเป็นว่ามันทำเหมือนมนุษย์มาก หนึ่ง สัตว์ท้องถิ่นแห่งอเมริกาเหนือ งู Red-sided Garter Snakes การรวมกลุ่มกันผสมพันธุ์ คงไม่มีอะไรดุเดือดไปกว่าสัตว์ประเภทนี้อีกแล้ว เพราะเมื่อถึงเวลาผสมพันธุ์ ตัวเมียจะต้องงดอาหารเป็นเวลาสองอาทิตย์เต็มๆ จากนั้นก็จะไปรวมกลุ่มอยู่ในที่เดียวกัน ย้ำว่าที่เดียวกันประมาณ สองหมื่นห้าพัน ตัวเป็นอย่างน้อยนะจ๊ะ แล้วหลังจากนั้นก็จะเกิดการผสมพันธุ์หมู่ขึ้น ตัวเมียหนึ่งตัวจะถูกตัวผู้รุมสกรรมประมาณร้อยตัว อย่างไม่มีการหยุดพักใดๆทั้งสิ้น เป็นเหตุผลว่าทำไมตัวเมียต้องงดอาหาร บางตัวทนพิษผสมพันธุ์ไม่ไหว ก็ถึงตายไปก็มี แต่ถึงยังไงตัวผู้ก็ยังคงเดินหน้าผสมพันธุ์ต่อไปแบบตายไปข้าง